นี่ฮาว สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เหล่าซือจะมาทบทวนคำศัพท์เรื่องเครื่องแต่งกาย และเราจะมาฝึกการเขียนคำศัพท์ภาษาจีนกันนะคะ เรามาฟังเพลงเรื่องยานพาหนะ เพื่อเป็นการทบทวนคำศัพท์ไปในตัวกันเลยค่ะ
自行车，自行车，叮叮叮，我会骑，我会骑。自行车，自行车，叮叮叮，我会骑，我会骑。巴士，巴士，哔哔哔，我会开，我会开。巴士，巴士，哔哔哔，我会开，我会开。船，船，whoosh whoosh whoosh，我会开，我会开。船，船，whoosh whoosh whoosh，我会开，我会开。汽车，汽车，vroom vroom vroom，我会开，我会开。汽车，汽车，vroom vroom vroom，我会开，我会开。火车，火车，啾啾啾，我会开，我会开。火车，火车，啾啾啾，我会开，我会开。飞机，飞机，zoom zoom zoom，我会开，我会开。飞机，飞机，zoom zoom zoom，我会开，我会开。
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆจำคำศัพท์เรื่องยานพาหนะได้แล้วใช่ไหม ในสัปดาห์นี้เหล่าซือจะมาทบทวนคำศัพท์เรื่องเครื่องแต่งกาย จะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เสื้อ ช่างอี ช่างอี เด็กๆอ่านตามเหล่าซือนะคะ ช่างอี ช่างอี กางเกง คู่จื่อ คู่จื่อ อ่านตามเหล่าซือนะคะ คู่จื่อ คู่จื่อ ถุงมือ 手套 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 เด็กๆอ่านตามเหล่าซือนะคะ 手套 手套 ถุงเท้า ว่าจื่อ ว่าจื่อ เด็กๆอ่านตามเหล่าซือนะคะ ว่าจื่อ ว่าจื่อ รองเท้า เสียจื่อ เสียจื่อ อ่านตามเหล่าซื้อนะคะ เสียจื่อ เสียจื่อ หมวก เม่าจื่อ เม่าจื่อ อ่านตามเหล่าซื้อนะคะ เม่าจื่อ เม่าจื่อ ช่างอี คู่จื่อ โฉเท่า ว่าจื่อ เสียจื่อ เม่าจื่อ สำหรับภาระงานในสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ พร้อมกับวาดภาพประกอบ ทำเหมือนกับเราทำในสัปดาห์ที่แล้วเลย เรื่องยานพาหนะ เด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งเหล่าซื้อที่ไลน์ส่วนตัวเหล่าซื้อนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้า ใจเจียน